ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่574ขณะวังหลินก้าวออกไปนั้นคำสั่งต่างๆโผล่ออกมาภายในตระกูลลั่วที่บนดาวตงหลินค่ายกลกลายเป็นท้องฟ้าเขตอาคมเทพมารห้ามปรามทุกสารทิศ พอได้รับคำสั่งเราเซียนบนดาวคอเล็กต่างสร้างผนึกเกิดเป็นม่านแสงห่อหุ้มรอบดาวตงหลิน พริบตาเดียวม่านแสงเพิ่มไป 1,000 ชั้นหมื่นชั้นแสนชั้นล้านชั้น10 ล้านชั้นจนกระทั่ง99 ล้านชั้น แสงจากม่านแทงทะลุผ่านอวกาศแผ่กระจายออกไปทุกทิศทาง มันเต็มไปทั่วพื้นที่ตะวันออกของดาราจักรทุกชั้นฟ้า แม้กระทั่งอีก3ทิศยังเห็นแสงทรงพลังทางทิศตะวันออก ทุกแห่งในดาราจักรถึงกับตกตะลึงกลุ่มเซียนที่กำลังดึงดาวเคราะห์เซียนทั้งหมดกองทัพเซียนที่กำลังเคลื่อนไหวต่างก็เห็นแสงนี้ออกมาจากทิศตะวันออก ในพื้นที่แห่งหนึ่งห่างออกไปจากดาวตงหลินเป็นสถานที่ที่เตรียมการรบของดาราจักรทุกชั้นฟ้า ซึ่งรวบรวมดาวเคราะห์มา600ดวงเพื่อสร้างเป็นค่ายกล หรือเข้าไปภายในปรมาจารย์ลั่วฟูมองออกไป ด้านข้างเขามีปรมาจารย์จงเฉินเทพโลหิตและหลีหยุนจื้อใบหน้าแต่ละคนก็ซีดพวกเขาสัมผัส ได้ถึงพลังไร้ขอบเขตจากดาวตงหลิง ดาวตงหลิงอยู่มาตั้งแต่โบราณกาลหรือกันว่าตระกูลลั่วยกระดับจิตวิญญาณค่ายกลมาเป็นหมื่นปี เมื่อมันเปิดใช้งานและจิตวิญญาณเข้าไปพลังของมันน่าสะพรึงกลัวมากข้าสงสัยว่าหวังหลินจะทะลวงเปิดมันได้ไหม ข้าไม่รู้ว่าเขาบรรลุระดับบ่มเพาะน่ากลัวนี้ได้อย่างไรแต่มันคงต้องใช้เวลาอยู่บ้างเพื่อเปิดค่ายกลแห่งดาวตงหลินสำหรับข้าจะใช้เวลาแค่ไหนกันถึงจะทำลายค่ายกลนี้ได้ ปรมาจารย์ลั่วฟูมองออกไป ตอบคำถามขึ้นในใจตัวเอง20 ลมหายใจก็พออยากรู้ว่าหวังหลินจะใช้เวลาทำลายแค่ไหนกันม่านแสงมากกว่า90 ล้านชั้นแม้กระทั่งปรมาจารย์ลั่วฟูยังต้องใช้เวลา20 ลมหายใจกว่าจะเปิดมันได้ ค่ายกลแห่งนี้เพิ่มระดับถึงขีดจำกัดของเซียนขั้นที่2แม้กระทั่งเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5ก็ดูไม่สามารถทำลายมันได้ด้วยตัวคนเดียว วังหลินกลับสงบนิ่งเฝ้าดูม่านนั้นเพิ่มความน่ากลัวแต่เขาแฝงท่าทีเยาะเย้ย ค่อนข้างน่าสนใจอยู่บ้างแต่ระดับนี้ยังไม่พอหรอกนะ เขายกแขนขึ้นและชี้ออกไป ดาวเทพโบราณทั้ง7ก็หมุนพลังเทพอันแข็งแกร่งและกล่าวให้ถูกก็คือพลังบัญชาโบราณได้ปะทุออกมา วินาทีที่กลิ่นอายนี้ปรากฏมันทำให้อวกาศเกิดการบิดเบี้ยว รอยแยกนับไม่ถ้วน กลับปรากฏขึ้นมา ราวกับไม่สามารถต้านทานกลิ่นอายบัญชาโบราณได้ บัญชาโบราณคือตัวตนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเทพโบราณ เพราะเราเทพโบราณแตกกิ่งก้านสาขาออกมาจากบัญชาโบราณ ขณะกลิ่นอายนี้แผ่กระจายออกไป เงาทมิฬร่างยักษ์ก็ผุดขึ้นมา เงาร่างนี้ผ้ามัว และมีแค่ศีรษะ ศีรษะที่ไม่มีตาซ้าย ศีรษะขนาดยักษ์ปกคลุมทั่วท้องฟ้าแรงกดดันทรงพลังกระจายออกมาทั่วเขตตะวันออกของดาราจักรวินาทีที่กลิ่นอายนั้นผุดขึ้นเหล่าเซียนทั้งหมดต่างสัมผัสถึงความตกตะลึงราวกับพวกเขาได้สัมผัสสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจ เมื่อปรมาจารย์ลั่วฟูเห็นศีรษะข้างนี้ ม่านตาจึงไม่อยากจะเชื่อ นี่มันอะไรกันเทพโบราณปีศาจโบราณมารโบราณหรือไม่มีใครรู้จักตัวตนที่เรียกกันว่าบัญชาโบราณมากนักและนี่เป็นครั้งแรกที่ปรมาจารย์ลั่วฟูเห็นมัน วังหลินกลับมีท่าทีสงบ แขนนั้นยกขึ้นและกำแน่นจากนั้นค่อยๆส่งกำปั้นออกไปเทพสถานอวกาศก็สั่นสะเทือนภาพกำปั้นมายาผุดขึ้นมาและลอยออกไป กำปั้นนี้มีขนาดใหญ่หลายแสนฟุตพริบตาเดียวกำปั้นยักษ์ก็เข้าสัมผัสม่านแสง99ล้านชั้น ม่านแสงก็สั่นสะเทือนและกระพริบรุนแรงเสียงดังกึกก้องไปทั่วเขตพื้นที่ดวงดาวม่านแสงพังทลายไปทีละชั้นโดยไม่มีการต่อต้านม่าน30ล้าน60ล้าน80ล้าน99ชั้น ราวกับกำปั้นกระแทกลงบนผิวน้ำจมเข้าไปข้างในค่ายกลก็พังทลายและแยกออกจากกัน ม่านแสงพังทลายอย่างต่อเนื่องโดยไม่สามารถหยุดกำปั้นได้เพียงแค่หนึ่งลมหายใจกำปั้นก็ทะลวงม่านออกไปทั้งหมด ค่ายกลฉีกขาดเผยเห็นวังวนที่สร้างขึ้นมาจากดาวเคราะห์หลายสิบดวงทั้งหมดนี้วังวนยังโดนเศษค่ายกลกระแทกใส่จนเกิดเสียงดังสนั่น รอยแตกขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาบนดาวดวงนั้นจนดูราวกับพวกมันสามารถพังทลายได้ทุกเวลาอย่างไรก็ตามมันไม่จบแค่นี้เทพสถานวังหลินคือกระบวนท่าที่ทรงพลังจากพลังเทพโบราณ7ดาวที่เขาได้มาจากการสืบทอดบัญชาโบราณ ค่ายกลม่านแสงราวกระโดนกำปั้นกระแทกใส่ เศษกระดาษปลิวว่อน มันไม่สามารถลดทอนพลังกำปั้นได้ถึง1 ใน 10ส่วนเลยด้วยซ้ำแค่พลังกายล้วนๆของเทพโบราณ7ดาวสามารถเทียบได้กับเซียนขั้นที่3ได้แล้ว ดาวตรงหลิงเล็กๆนี้จะต่อต้านได้อย่างไร ขณะเกิดเสียงนั้นภาพกำปั้นชนกับวังวนล้อมรอบดาวตรงหลิงมันระเบิดทันทีดาวเคราะห์หลายสิบดวงที่หมุนเป็นวังวนเกิดการสั่นเทา ดาวมากมาย10ดวงก็เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่บนพื้นผิวและเผยท่าทีกำลังพังทลาย และต่อมาพวกมันก็ฉีกขาดจนหมดสิ้นเซียนหลายคนตายไปจากเหตุการณ์ดาวเคราะห์ร่มสลายเราผู้อาวุโสทรงพลังทั้งหมดที่ประคองค่ายกลจึงไม่สามารถหลบหนีได้พวกเขาถูกลบล้างไปพร้อมกับดาวเคราะห์กำปั้นของวังหลินพุ่งเข้าไปในวังวนและพุ่งเข้าหาดาวตรงหลินขณะที่กำปั้นมุ่งหน้าไปดาวเคราะห์ที่เหลือหลายสิบดวงทุ่มเข้าหากำปั้นเขาแต่ทั้งหมดก็ถูกทำลายทีละดวง พอเห็นว่ากำปั้นของวังหลินกำลังร่อนลงบนดาวตรงหลินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากตระกูลลั่วทางทิศเหนือของดาวเคราะห์เซียนเกือบหมื่นคนกากโลหิต ออกมาใส่ร่างชายชรานับสิบคนที่อยู่ตรงกลาง ร่างชายชราก็เริ่มบวมเป่งขึ้นทันที วินาทีต่อมาร่างของเราผู้อาวุโสจนดูเหมือนก้อนโลหิต เสื้อผ้าขาดวิ่นและมีเส้นโลหิตจำนวนมากมองเห็นได้ชัดเจนใต้ผิวหนัง สังเวยโลหิตจิตวิญญาณค่ายกลก่อกำเนิด เหล่าชายชราระเบิดกลายเป็นหมอกโลหิตจนรวมกันอยู่ตรงกลาง เสียงคำรามก็ดังออกมาจากหมอกโลหิตและจากนั้นร่างเงาโลหิตก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเงาโลหิตผ้ามัวจนมองไม่ออกว่ามีหน้าตาแบบไหนทว่ามันมีกลิ่นอายของเขตอาคมทรงพลังออกมาจากล่างนาทีนี้พื้นที่ทางทิศเหนือของดาวตงหลินถึงกับมืดมนแสงทั้งหมดถูกแทนที่ด้วยกำปั้นยักษ์กำปั้นหวังหลินตกลงใส่ดาวตงหลิน เงาโลหิตก็พุ่งใส่กำปั้น มันส่งเสียงคำรามสะเทือนสวรรค์และชนเข้าใส่กำปั้นบัญชาโบราณ เสียงก็ดังขึ้นแผ่กระจายออกไปทุกทิศทางผ่านหวังหลินออกไปจนดังไปทั่วเขตฝั่งตะวันออกทว่าเสียงดังกล่าวก็หายไป ร่างเงาโลหิตระเบิดกลายเป็นฝนโลหิตตกลงมา ก่อนที่โลหิตจะกระทบพื้นกำปั้นหวังหลินก็ลอยผ่านออกไป ตกใส่ทิศเหนือของดาวตงหลิน ทั้งดวงดาวนั้นสั่นไหวพื้นดินทิศเหนือแตกสลายทีละชั้น เหล่าเซียนเกือบหมื่นคนตายกันหมดเผยหลุมกว้างหลายหมื่นฟุตหลุมนี้ลึกลงไป60ส่วนของดาวตงหลินหลุมเป็นสีดำสนิทและปล่อยกลิ่นคาวโลหิต ดาวตงหลินสั่นไหวแม้จะไม่ได้ระเบิดแต่กลับกระตุ้นคลื่นยักษ์รุนแรง ท้องทะเลลอยขึ้นเหนืออากาศกว่าครึ่งหนึ่งตกลงใส่หลุม ส่วนอีกครึ่งตกลงมาชโลมดาวตงหลินไม่นานนักหลุมที่หวังหลินสร้างขึ้นจากกำปั้นจึงกลายเป็นมหาสมุทรและค่อยๆเติมเต็มอย่างช้าๆมองจากด้านบนจะเห็นประทับกำปั้นอย่างชัดเจนราวกับมนุษย์ชกใส่โคลนตม8ลมหายใจตั้งแต่หวังหลินโยนกำปั้นจนถึงตอนที่ม่านพังทลายใช้เวลาแค่8ลมหายใจเท่านั้น ดาวเคราะห์เล็กๆทั้งหมดก็กลายเป็นผุยผงตระกูลลั่วถูกกวาดล้างเกิดเป็นหลุมยักษ์ขึ้นปรมาจารย์ลั่วฟูก็ลุกขึ้นในวังวนเต็มไปด้วยสายตาตกตะลึงเขาพบว่าตนเองประเมินหวังหลินผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เขายังไม่ได้บรรลุขั้นที่3ได้ซ้ำพลังกำปั้นกับหน้าหวาดกลัวขนาดนี้8ลมหายใจ8ลมหายใจเท่านั้น เขารู้สึกเหน็บหนาวความคิดตอนที่เจอกระบี่สายฝนหายไปแล้ว สถานะหวังหลินในใจเขาเพิ่มสูงขึ้น มหาศาลถึงระดับทัดเทียมกันแล้ว ทั่วทั้งดาวเคราะห์ถูกปกคลุมด้วยสายฝนของน้ำทะเลสายฝนตกลงมาบนพื้นค่อยๆแผ่กระจายและเกิดเป็นแม่น้ำพลังหนึ่งกำปั้นถึงกับป่นภูเขาบนดาวตงหลินให้แตกสลายทั้งหมดรอยแตกร้าวผุดขึ้นมากลายเป็นเส้นทางน้ำทะเลผ่านไปจนเกิดเป็นแม่น้ำ หลุมที่ยุบลงไปและการพังทลายแดนเหนือทำให้สายฝนดูเหมือนหยาดน้ำตาแห่งดาวตงหลินเทพสถานแห่งบัญชาโบราณไม่เพียงแต่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนแต่ยังรวมไปถึงจิตใจของผู้คนด้วย ตระกูลซิลในทิศใต้ต่างก็ตกตะลึงกันทั้งหมด แต่ละคนตื่นตกใจและหวาดกลัวแม้กระทั่งหัวหน้าตระกูลซิลและผู้อาวุโสหลายคนยังตกตะลึง นี่มันพลังแบบไหนกันค่ายกลโบราณไม่สามารถหยุดยั้งได้เลยดาวเคราะห์ทั้งหมดพังทลายเป็นผุยผงแม้กระทั่งดาวเคราะห์ตรงหลินที่อยู่มันเนิ่นนานยังต้องสั่นสะท้านกำปั้นนี้เกินกว่าจินตนาการพวกเขาไปไกลเป็นสิ่งที่ไม่ควรได้รับรู้และมันอยู่ในขอบเขตของเซียนขั้นที่3ไปแล้ว ตระกูลหลิวในด้านทิศตะวันออกเป็นพยานรู้เห็นกำปั้นตกลงมาจากฟากฟ้าดาวเคราะห์ก็เริ่มสั่นสะเทือนและตระกูลลั่วถูกกวาดล้างออกไปทุกคนต่างเงียบ ดาวตรงหลิงจะทนรับกำปั้นแบบนี้อีกกี่ครั้งได้ด้านทิศตะวันตกของดาวตรงหลิงผู้คนของตระกูลเซี่ยงได้ล้อมรอบพื้นที่บริเวณนี้ที่มีบรรพชนอยู่พวกเขามองท้องฟ้าในขณะที่สายฝนชโลมบนร่างกายแต่ละคนจิตใจตกตะลึงและหวาดกลัว เซี่ยงหยุนตงมองเรื่องราวทั้งหมดด้วยความขมขื่นจนไม่อาจเอ่ยคำพูดใดได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาคู่ล้วนเป็นสิ่งที่น่ากลัว มันอยู่เหนือความคาดหมายทุกคนการเผชิญหน้าพลังอำนาจแบบนี้พวกเขาจะต่อสู้ได้อย่างไร พวกเขาจะต่อต้านได้อย่างไรหัวหน้าตระกูลหลิวผู้อาวุโสและเซียนนับหมื่นคน ก็มองทางทิศตะวันตกตระกูลซิลแห่งทิศใต้ก็มองเช่นกันสายตาแต่ละคนรวมกันไปยังทิศตะวันตกแม้แต่ทางตระกูลเซี่ยงเองก็ด้วยไม่รู้ว่าใครเป็นคนมองตำแหน่งที่ผู้อาวุโสปิดด่านบ่มเพาะก่อน แต่ในไม่นานทั้งตระกูลเซี่ยงจึงมองมายังทิศทางนี้ พวกเขากำลังรอคำพูดของบรรพชนจะต่อสู้หรือยอมถอยแต่ก่อนจะได้ยินเสียงบรรพชนพวกเขาได้เห็นร่างชุดขาวกลางสายฝนนั้นดวงดาวตรงหลิงนั้นสูญเสียการป้องกันทั้งหมดเบื้องหน้าวังหลินเขาปรากฏตัวนั้นยังไม่ออกมาจากโรงอีกหรือน้ำเสียงวังหลินชัดเจนและไม่แฝงสายฟ้าแต่ได้ยินเข้าหูเซียนที่ได้ยินทุกคน ก่อเกิดเป็นแรงกดดันที่มองไม่เห็นแก่เซียนทุกคนต่อสู้จนกว่าจะตายเสียงคำรามดังออกมาจากจุดที่บรรพชนตระกูลเซี่ยงปิดด่านบ่มเพาะ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและบ้าคลั่ง หลังเอ่ยจบ สายตาเหล่าเซียนตระกูลเซี่ยงทั้งหมดต่างแดงฉานและพุ่งออกไปพวกเขาดูบ้าคลั่งราวกับไม่มีความนึกคิดและแทนที่ด้วยจิตสังหารไร้ก้นบึ้งด้านตระกูลซิลแห่งทิศใต้เองเนี่ยก็เช่นกันเราเซียนเกือบหมื่นคนต่างก็บ้าคลั่งพวกเขาเสียสติและทะยานออกไป ทางด้านตระกูลหลิวในทิศตะวันออกเซียนทั้งหมดใช้สมบัติจำนวนมากแสงมหึมาราวกับอสรพิษทั้งหมดตรงหาวังหลิน หลังคนในตระกูลหลิวใช้สมบัติจึงนั่งลงเริ่มสร้างผนึกวิชาหุ่นเชิดโลหิตเสียงร่ายจากเซียนเกือบหมื่นคนประสานกับเสียงดังและพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า จากนั้นกลิ่นหอมดอกไม้ผุดออกมาจากล่างเมื่อกลิ่นปรากฏ ดอกทานตะวันยักษ์สีเหลืองปรากฏบนพื้นดินปลายขอบเป็นสีทองแต่ตรงกลางเป็นสีดำมองเห็นเมล็ดจำนวนมากเกินจะคณานับอย่างไรก็ตามวังหลินเห็นได้ชัดว่าเหล่าเมล็ดพวกนี้คือศีรษะของเซียนหลายหมื่นคน ในตอนนี้บนลำคอของเซียนที่ร่ายวิชาต่างก็มีเส้นโลหิตผุดขึ้นมา ไม่นานนักก็ปรากฏเป็นแสงสีแดงศีรษะแต่ละคนตัดขาดจากล่างโลหิตจำนวนมากไหลนองประสานกับวิชา จนเกิดเป็นพลังแข็งแกร่ง ดอกทานตะวันปลดปล่อยแสงสีทองประสานกับแสงสีแดงโลหิตมันลอยออกมาจากพื้นพุ่งเข้าใส่วังหลิน มองไกลๆดูเหมือนเสาแสงขนาดยักษ์พุ่งเข้าหาวังหลิน พลังทำลายล้างกระจายออกไปจากในเสานั้น จากนั้นร่างเงาไร้หัวค่อยๆปรากฏ เงานี้สวมชุดเกราะและถือหอกในมือ พลังอำนาจนี้ผ่านกรรมวิธีบางอย่างจนถึงขีดจำกัดของเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ระดับที่5เข้าใกล้กับวิชาเพลิงนรการของเซียนขั้นที่3กระทั่งกล่าวได้ว่ากลิ่นอายจากเสาแสงแห่งนี้ใกล้เคียงกับเซียนขั้นสวรรค์ดับศูนย์ระดับต้นเป็นอย่างยิ่ง ทั้งหมดเป็นเพราะร่างเงาไร้หัวที่อยู่ในแสง วังหลินก็หันกลับมาทันที สายตากวาดผ่านลำแสงจนเห็นร่างเงาไร้หัว เสาแสงเข้ามาอย่างรวดเร็วและอยู่ห่างจากวังหลินไม่ถึง30ฟุตราวกับมันทำให้วังหลินไม่มีโอกาสหลีกเลี่ยงแต่วังหลินไม่มีเจตนาหลบดวงตาเป็นประกายและยกแขนขวาขึ้นมาขณะที่เสาแสงเข้ามาใกล้ฝ่ามือก็กดลงไปเบื้องหน้าเสียงดังสนั่นกึกก้องบนดาวตรงหลินและแผ่กระจายออกไปทุกทิศทางราวกับเสียงคำราม เสาแสงเข้าปะทะกับฝ่ามือขวาวังหลินร่างไร้หัวในแสงก็ผลักหอกเข้าใส่วังหลิน เส้นผมวังหลินนั้นสะบัดราวกับโดนสายลมรุนแรงตีใส่ เสื้อผ้าก็สะบัด ราวกับมันกำลังฉีกขาดออกจากร่างกายแต่ร่างกายวังหลินกลับไม่ขยับออกจากที่เดิมเลยแม้กระทั่งสีหน้าก็ไม่เปลี่ยน เขายืนต้านการโจมตีที่มีพลังใกล้เคียงเซียนขั้นสวรรค์ดับศูนย์ด้วยฝ่ามือเดียวภายใต้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวดาวตรงหลินดูเหมือนฉีกขาด ร่องขนาดใหญ่ผุดขึ้นบนพื้นดินด้านใต้วังหลินยาวเข้าไปในดาวเคราะห์และในตอนนี้พื้นที่ฝั่งทิศตะวันออกของดาวตรงหลินได้ถูกแบ่งแยกออกไปจากดาวเคราะห์ ห่างออกไปไกลๆคงเห็นดาวตรงหลินเกิดรอยร้าวได้ชัดเจน แยกออกมาจากดาว แผ่นดินขนาดใหญ่บนดาวเคราะห์เต็มไปด้วยเซียนที่ตายไปจากวิชาหุ่นเชิด แผ่นดินนั้นล่องลอยออกไปในอวกาศกว้างใหญ่ ดาวตรงหลิงเริ่มทรุดโทรมแล้วเริ่มพังทลายเสาแสงหายไป ร่างไร้หัวเรือนหายไปวังหลินไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว จากนั้นเขาค่อยๆถอนมือออกมา มีวิชาแบบนี้จะทำลายมันค่อนข้างน่าเสียดายไปหน่อย วินาทีที่เสาแสงหายไปดาวตรงหลิงก็เริ่มพังทลายเราเซียนที่เหลือทั้งหมดต่างก็บ้าคลั่งเพราะบรรพชนตระกูลเสี่ยงตะโกนให้สู้จนตัวตาย ทั้งหมดพุ่งเข้าหาวังหลิน แต่ละคนดวงตาแดงฉานราวกับไม่ยอมจนกว่าจะฆ่าวังหลินให้ตายไปได้ ข้าหวังหลินสังหารผู้คนไปมากข้าไม่คิดมากอยู่แล้วจะฆ่าพวกเจ้า ไม่รู้ทำไมถึงได้ส่งตัวเองมาตายเยอะแบบนี้แต่ข้าจะเติมเต็มความต้องการของพวกเจ้าให้เองวังหลินก็มองเซียนนับหมื่นที่พุ่งเข้ามาเขายกแขนขึ้นและโบกทีหนึ่งเพลิงเก้าสีปรากฏในตาซ้ายนั้นขณะสะบัดแขน เปลวเพลิงก็กระจายออกไปในดวงดาวเราเซียนเพลิงไร้ลักเก่งกาจในการต่อสู้เป็นกลุ่มอยู่แล้ว เพียงแค่สะบัดมือเพลิงไร้ลักก็เริ่มเผาไหม้จากร่างกายเราเซียนเสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมโดนเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านพริบตาเดียวหวังหลินจึงเสมือนกับแท่งเทียนที่กำลังเผาไหม้เราเซียนที่บ้าคลั่งราวกับแมงเม่าบินไปตายในกองเพลิงโดยไม่มีข้อยกเว้น ขณะทะเลเพลิงแผ่กระจายทั่วทั้งท้องฟ้าปกคลุมด้วยควันสีขาว วังหลินค่อยๆก้าวไปหาทิศตะวันตกซึ่งเป็นจุดที่บรรพชนตระกูลเสี่ยงขโมยพลังชีวิตของเขาไปเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากเราเซียนทั้งหมดที่พุ่งเข้าใกล้พวกเขาโดนเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านไม่มีใครหยุดวังหลินได้ ไม่นานนักเขาก็มาถึงพื้นที่ทิศตะวันตกซึ่งมีพื้นดินเป็นสีแดงเบื้องหน้าเป็นลำห้วยลึก ทางเข้าสู่ถ้ำของบรรพชนตระกูลเสี่ยง วังหลินก้าวออกไปเข้าสู่ลำห้วยขณะนั้นเสียงคำรามดังมาจากโรงศพสีอัมพันธ์สีเหลืองเหนียวหนืดจำนวนมากไหลออกมาก่อตัวเป็นคลื่นพุ่งหาวังหลิน กลิ่นเน่าและกลิ่นอายแห่งความตายประสานเข้ากับของเหลวนี้ก่อตัวเป็นพายุโจมตีวังหลิน วังหลินมีท่าทีสงบ วินาทีที่พายุพัดเข้าใกล้เขาเพียงแค่สะบัดมือพายุก็พังทลายของเหลวสีเหลืองเปล่งเสียงจนตกลงไป ขณะเดียวกันแขนที่แห้งเขียวได้เกาะขอบโลงศพไว้ เสียงแหบแห้งดังขึ้น บัญชาจักรพรรดิโบราณกล่าวว่าผู้ทำลายดาวตงหลินจะถูกฆ่าล้างตระกูลเก้าชั่วโคตร บรรพชนตระกูลเสี่ยงนั้นพยายามลุกขึ้นด้วยร่างกายที่น่าขนลุกโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ